ไปการอึ่งแล้วก็ไปกัน
สวัสดีแล้วก็สบายดียามแรงๆพี่น้องมาทุกคนเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังลาวพี่น้องพังไทยร่วมทางพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามรับชมซองของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะเมื่อนี้แม่ตาน้อยก็ที่ได้ไปหากินหาอยู่คือเก้าพี่น้องเอ้ยไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวแล้วมีนะมาเมดคู่คนเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวผู้พาตาน้อยบ่ค่ำ ไปตึกเบิ่งป่าอยู่หน้าอันแม่บ่ค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะจักสิได้หรือบ่กลับไปรุ่นน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ก็บอกว่าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยนี่แม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาตึกเบิ่งป่าก่อนนะบรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนอบเอาอะไรนะ หากก็เลิกจากงานจากดองพี่น้องเอ้ยก็ไปหาตึกเบิ่งป่านะเพราะว่าถ้าบ่ไปก็บ่มีแนวกินแรงมื้อแรงนะ บ่ได้ตึกป่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาชอนเมืองจุงพอมานะ ก็ว่าหลายห้างพี่น้องเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็สิได้ไปหาตึกป่าก่อน ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตาน้อยเนี่ยเด้อพอเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไปนะ ไปไปพี่น้องไปตึกป่าแม่ตาน้อยกะได้ยางมาฮอดอันพายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จะตึกป่านั่นแหละ
แม่
อ่าตัวน้ำลายแล้วเนาะพี่น้องตอนค่อยมาตัวนั้นน่ะน้ำในเดียวนึงอะ บ่าวผู้พากับตาน้อยไปกันได้พาเดียวยางก่อนแล้วผู้น้ำพอเป็นผู้ เถงปู่เป็นผู้ละพี่น้องเอ้ย ค่อยแกที่ได้ยางไปน้ำเขาก็ น้ำลายแล้วมันที่ได้ยี่บ่อยนะแม่ตาน้อยกะได้มาหอดพายแล้วพี่น้องนะนี่บ่าวผู้พาตาน้อยมันก็อยู่ในแคมพายเนี่ย
มาจะกินน้ำกิน
ถ้าเบิ่งบ่คำไปตึกแห่ก่อนเพราะมันสิถือหรือบ่นะบ่คำเพิ่นก็ได้ตึกแล้วพี่น้องไอ้แห่นะ <laughs> ไม่น่าจะถือดอกค่อยเว้าชื่อนะฮือแห่นะ เอาจิลุงนะตึกดีกว่าเนาะแห่เนาะจิลุงจะได้มีลุ้นอยู่ดอกจิลุงจะแห่เถอะ
โอ้ ไปซื้อไปซื้อ
บ่มีลุ้นนะแห่ เบิ่งบ่คำเป็นหวานรอบช่องก็ รอบรอบเต็มบีบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นะ หวานนี่แล้ว
อืม อืม อืม
คำไปก็ได้ได้งมเหนะพี่น้องปลากระดองความหูจินจันจินจันตอนมันดองค่อยกันถ่ายบ่ทันจำโอ้ยแม่ตาน้อยกะลองช้อนมากุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยคือบ่ นี่บ่รู้เป็นนี่กุ้งนะ <laughs> เอาผู้ผากับตาน้อยมันเอ็ดเพิ่ฟ้านาง ย้อนกุ้งถือบ่ ถือ บอกคำเป็นตึกแห่กะเมยตึกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ถือเดี๋ยวแม่ตาน้อยแกจะได้ตึกจิลุงก่อนบัดนี้นะ
ดีดีจังอ่ะ
ไปลุ้นน้ำเดพี่น้องตึกจิลุงมันสิดื้อมันสิได้หรือบ่อ่ามาผู้พาไปชอนจุงพี่น้องถือว่า ฮะ
มีแต่ขี้ควายร้อนร้อน
<laughs> ขี้ควายลุ้น ตายตาไม่ดีบ่
จ้าอันนั้นลำแก่คู่คู่นะขึ้น
ที่แล้วป่านะ มาเบิ่งคือดู
แก่แก่ แก่แก่ขึ้น แก่แก่ขึ้นขึ้นนะ
ปลาพี่น้องมาเบิ่งก็คือด้วยนะมีแต่ลูกปลานิ่นนะ มาเอาพี่น้องไอ้ลูกมัน
ไม่ใช่หรอก
อ่ะก็จะได้กินอยู่บ่มื้อนี้
รถไหนเนาะ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยสองตู้ นี่ปลานิ่น กับปลาเกล็ด แม่ตาน้อยกับย่าแล้วพี่น้องไอ้ตึกนะเป็นถ้าบ่ข้ามเป็นตึกแล้วบัดนี้ถ้าเบิ่งบ่ข้ามเป็นยอมันสิถืออยู่บ่ เพราะว่าค่อยเมื่อยอแล้วไปถือนะ จิลุงกับจิลุงที่พี่น้องเอ้ยนักได้บ่ไง อ่าบ่ข้ามตึกกับบ่มานคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ข้ามเป็นได้อีแล้วพี่น้องเอ้ยตอนอัน หยอจิลุงคอยกับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง ปลาเกล็ดเล็บอ่ะ โอ้หมานเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเกล็ดเล็บเนาะ ได้สามตัวแล้วพี่น้องคำเป็นกะยอนะพี่น้องนะเพราะว่ามันลอยมานะปลาเกล็ดเล็บมันจะลอยอยู่ถึงเนาะ มันก็ยอ ถ้ามันเท้ามันเป็นยอนะ เต็มท่าอย่างดีนะ ยอทอด มันละมานอยู่บ่ มีจีรี่พี่น้องเอ้ยบ่าวผู้พากับน้องมันก็ได้พาเด็กคุดกระปูพี่น้อง อืมตัว คุดชายระบายปูไปโหลดที่ง้อเยอะปูเป็นละหายจันนะ อืมพุ่งแล้วเปล่าผู้พา
อันอันเอาบ่แม่
พุ่งแล้วพี่น้อง
เอาบ่
เฮ้ยเด้อ อืมกับปูน้อยเนี่ย มาตัวน้อยเพ่นมากเลยนี่
อัน ตัวนี้
ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยตึกกีลุงนะนี่บอกข้ามเพ่นได้แก้ขานะ ชมเบิ่งมันจะดื้ออยู่บ่ขานะ ว่าจะได้จุงพี่น้องเอ้ยจักสิถือหรือบ่
ป๊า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 กิน
อืม อืม
เดี๋ยวนี่ป๊า
อืม อืมถือบ่
อุ้ยป๊าลายมันนั่นน่ะแม่กุ้งก็อุ้ยนั่นแม่ป้าป้าป้า
เห็นปลานิ่งปลานิ่นตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยชมเบิ่งบ่คำเป็นหือก่อน
อันแม่นปลายมันแม่หุ่น
อืม
มันอีบ่
อืมลูกกินน้ำ
มันมันมัน
ไม่มีโพดเชื่อน้อง มีโพดเชื่อยันถืออยู่จุงนะมีแต่งาไหมทั้งหมด
ฮะไอแม่กุ้งแม่ลายนึง
ฮะ มาผู้พาไปก็เยี่ยมอยู่อ่ะเยี่ยมเข้าไปถือเปล่า
น่ะกุ้งลองไปเซลเซล
เชื่อเลยกุ้งนะ
ลองเซล เอาปลานี่
เลยไม่เห็นจะมีจุงเลย
น่ะกุ้งดองไม่ดอง
จุงพี่น้องหัวคำเป็นเก็บ หมา อย่าห้าวไหนอย่าห้าวไหนมันหักไหน
ครับปู
มีถือหลายนะจุงกันเนาะ จุงเดียวนึง แม่ตาน้อยก็บอกข้ามก็ได้มาหาคุจิโร่อีพี่น้องเอ้ย ตึกป่าหญ้าแล้วก็หาคุจิโร่นะ อืมลึกดีเนาะ คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ข้ามเป็นจุกอ่ะว่าตะบักเลิกนึง จิโร่กัน บ่ข้ามไปก็ได้คุดได้ได้พี่น้องเอ้ย เลิกแท้เลิกว่าจิโร่นี่ก็ตกกระโปดว่าเลิก ดินอ่อนแห้งเลิกเนาะ ยังคุ้งอยู่บ่นะ
โอ้
คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยนะอันนี้เลิกเด้มาไง ตัวนี้น้อยหนึ่ง บ่าวผู้พากับคุดพอเพ่นนะพี่น้องเอ้ยคุ้งแล้วบ่าวผู้พา
นั่งแล้ว
โอ้
พอคุดนะ
เออ หมอน้อยกับคุดพอเพ่นพี่น้องเอ้ยนี่นะ คุดเปิ้นนะล่ะ
กินนะ
ไอ้จีเรา คุ้งแล้วเปล่า เพื่อนอ่านคุ้งก็ดอลา เห็นหูกระปูกับคุดกระปูพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้พาเพ่น คุดกระปูแล้วได้แบบนี้นะอย่าแล้วคุดจิโร่นะเพ่นคุดพี่ท่านนะมันเลิก คุดกระปูชอบมันละท่านบ่ มาตัวเชงพาดังพี่น้องเอ้ย มันจะได้กินอึ่งบ่รอบนี้เมื่อคืนนี่กะชะมอยอยู่พี่น้องไอ้เพิ่นยกโปนะ
คุ้งแล้ว
คุ้งละ คุ้งกับยกโปข้างในพี่น้อง
ตึงตัวนึง
เมื่อคืนนี้นะพี่น้องอิ่มโชยโชยมาข้างใน ว่าละอันตกชะมอย
แม่แม่เอาเลย มามามาคุณนะ เบียมาเบียมาคุณ
คุ้งแล้วพี่น้องกินอันกระปูว่าผู้ฟ้ามันงามยังไง พี่น้องเมืองในมืดพ้นนะ พาดังตึงตึงอยู่นะ จะชอบเบิ่งอันมาละตกหรือบ่ตกเนาะ
แม่แม่เนี่ยนะแม่
อิ่มเฉยอิ่มคักอะไรนะ
แม่
เฮ้ย
ต้นข้าวแม่กระปูเนี่ย
บ่าวผู้ผาเป็นกระไดเลยพี่น้องเอ้ยกระปูนะมาโตพอดีแซ่บข้างในพี่น้องเอ้ยโตพอใหญ่ชำนี้นะพอดีกินเนาะ
เอาไว้พูดที่เราพูดที่นะ
ตัวแม่ตัวนี้ บางลาคุณจะลองมาจีเปล่าเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้คุดก่อนพี่น้องเอ้ย คุดกระปูก่อน
ตัวนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่บอกไม่เป็นเลยเสียไม่ได้
คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยคุ้งไว้นี่กระปูนะ
คือว่าเป็น
ตกกำลังพอดีแซ่บเลยพี่น้องกระปูนะ
มาเสียมพอนะ
แต่น้อยเห็นคุยแม่งกะจี้พี่น้องเอ้ยคุดแล้วเบิ่งก่อนมีอยู่บ่นึกบ่มี เห็นไปเลยเก็บไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยคือว่าแนวกินนะ บ่มีเลยบ่เฮอเลยนะ มีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแม่งกะจี้ก็ได้ ดีมีไปเลยเนาะ เออ
เจ็บคอ
เห็นกระปู กระปูมาเชื่อ
อยู่อะไร
เนี่ยคือ ว้าย คุ้งแล้ว
เงินแม่คุ้มมา
คุ้งแม่งกุจีคุ้งแล้วล่ะ
มา
อ่านบันนี้กระตานะ พูดคุ้งอยู่บ่หน้ากับขี้ตุ่มทั้งหมดไปตึกป่ามา หน้าขี้ตุ่มเมื่อพี่น้องเอ้ยหน้ามาแต่น้อยกะได้นั่งเผาพอเป็นคุจิโร่พี่น้องเอ้ยนะ อย่าแล้วอย่าคุดนะซื้อกระตาแล้ว
พูนฮะฮะไร
ฮะฮะฮะ ท่านละบ่ล่ะ อะไร มึงละเปล่า เอาผู้ผามันก็ได้คุดคุ้งกับพี่น้องเอ้ยมาแต่น้อยก็เอาน้ำโพญาติแล้วก็มาเอาน้ำอ้ายอีกิโลก็ได้ พาดังนี่ก็ว่าตัว เป็นแต่ตกน้ำโทมอะไรไม่นี่นะ ดังอยู่ตึมๆอยู่ เอ้าเลือกเอาคุ้งจ้ะ
คุ้งแล้ว เห็นตะกุนมัน
ตะก้นมัน อืม
เออ ไม่ได้
อืม ไงแล้วบ่ เริ่มเริ่มคักเลยนะ มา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 อยู่มาแต่น้อยไปกันนั่งเผาโพไปนะเห็นเธอตี เชื่อทอดเลยล่ะอย่าปิดแข็งมาลูก เอาเชื่อทอดมันครบแน่ใน เอาเชื่อไหม ขนาดฝนตกก็ยังแข็งจีดอก บอกไปละ ขนาดฝนตกก็ยังอันเลิกจิโลกันเนาะเอ็ดเลิกเลยนะ กุดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยแม่แต่น้อยเห็นคุยมาละเห็นหูมาละนี่
งามเลยมาแดงนี่นะ แดงสีเข้มโลด
คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ถือหูตื่น
เออ
นี่ อ่าตัวผาเตะผาหมางนี่ <laughs> ผู้ผาคูดเพิ่นนะ แม่งกะจี้คุ้งแล้วเปล่า คูดได้ไว้ผาเตะผาหมางพอจะตกนะห้าวเลย อ่าตัวพี่น้องเอ้ย ของหลายกองคนขี้กระดอบกระดอบก็ยังไม่ได้จะคุ้ง อืม
มันหักเย็ดเบานี่
ได้แล้วเปล่า อ่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยมือจี้จาด
แม่แม่
เชือกกันตาทอด
แม่
หืม
มันมันเย็ดเบา
เออเชือกกันตาทอด
ลูกเราไงวะพวกคือยืนที่จริงกูดิไงให้บอก มึงงงแค่มึงงงจริงพวกคือยืนที่จริงกูเย่
ไปร้องเพลงนะพี่น้องเอ้ยไหน <laughs> ร้องเพลงของแท้แท้วาได้ไหน แม่ตาน้อยกับบ่คำก็ได้ผ้าเดียวยาแล้วพี่น้องเอ้ยตื้อปลานะเดี๋ยวค่อยกาสิได้อันผ้าเดียวมือก่อนพี่น้องเอ้ย ผ้าเดียวมือย่างไปขี่รถอยู่พูนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปะรถไว้อยู่พูนนะ มันบ่มีทางมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอามาฮอดหน้ารถก็ได้ ก่อนสิมือกะเฮ้ยพี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก็เนาะเอามันสิได้จากตูปลาค่อยมื้อนี้นะมาเยี่ยมเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่อยเอาอันโพดโปกไว้นะยามมันดอง เยี่ยมเบิ่งก่อนได้จากตูปลา เอาพูดเอาก่อนพี่น้อง ได้สามตัว สี่ตัวห้าตัวพี่น้องห้าทางปลานิลนะจุ่มกันบ่ได้หลายจุ่มกันได้น้อยเดียวนะพี่น้องจำนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะดีแม่แต่น้อยกะจะได้มือก็มันตะเว้นก็ลืมคำโง่ควายกะหาแม่น้ำขี้ตมพี่น้องเอ้ยนะ อ่าตกตรงหน้าเขาน้ำอ่างแล้วเนาะ น้ำอ่างไว้อีกนะ บรรยากาศก็เป็นสีครึ้มๆนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะ ที่จะย่างไปหา ขี่รถก่อนรถอยู่พูนพี่น้องเอ้ยพู มาผู้ผากับตาน้อยเป็นกันได้ย่างไปก่อนนะก็พอไปนะ ค่อยกะที่ได้ย่างไปน้ำเขาก็ จอดไว้ไกลๆพี่น้องเอ้ยรถกะเพราะว่าเอามานำบ่ได้เนาะ อ่าตะลมแห้งนี่พี่น้องเอ้ย มืดพ้นไหมล่ะ มืดกูมือพ้นนะแต่ไม่ได้ตกจักเถอะ มีแต่มือมืดมันมีมือตกพี่น้องเอ้ยจักยามเริ่มมันจะตก ฝนตกอีกรอบนี้ค่อยกาจะได้ตกกาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ทันตกมันก็ไถบ่ได้เนาะ ที่ดินมันแข็งอะนะแม่ตาน้อยกาได้ยางมาฮอดรถแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ผู้พากับตาน้อยเป็นการได้พาเด็กขึ้นรถก่อนนะนะ ดีแม่ตาน้อยกาที่ได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ก็มือพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละ อันนี้ก็ไม้นี่ก็ค่อยได้แบะเมื่อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเฮือน้าบ่าวค่อยชานก็ยังเฮือนะ ที่แบะแพ้จะคือได้แม่ตาน้อยก็ได้มาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้หาให้ยูกินก็ ป่าค่อยกะ จุงกับบ่าวชอมที่กินเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย หรือปลาสี่ตัวตัวนึงก็บ่าวผู้พาเป็นจามผู้พากับตาน้อยพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวจามปลากินข้าวปลานิ่นแล้วนะ ปลานิ่นน้อยสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยตัวช้ำสามนิ้วแล้วว่าน้อยก็ไม่น้อยไปเลย จามตัวนึงบ่าวฟาง จามตัวนึงเทาะเอามาตะกะยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะจะได้อัน ล้างใช้ขี้แกงเอาได้พี่น้องเอ้ย อยากกินก้อยแต่ว่ามันโบราณนะมันน้อยเดียวนึง ในแม่แต่น้อยก็ใช้ขี้ปลาก็พี่น้องเอ้ย ใช้ขี้มันแล้วจึงล้างพี่น้อง อ่าต้องเป็นแต่โต๊ะข้างในไอ้นะคนนี่ก็ได้ อืมเสียงมันดึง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  ใส่ขี้แล้วพี่น้องเอ้ยล้างน้ำก่อน อ่าตะมือชนก็อิ่มอะไรพี่น้องเอ้ยอิ่มอะไรรอนี่ ชอบมันละตกบ่มือแรงนี่ มันจะมามือแรงหรือมันจะมาตอนเลย ตึงหือตึงหืออยู่คนก็ได้ ล้างแล้วแล้วก็หั่นเป็นตอนเป็นตอนก็พี่น้อง หั่นเป็นตอนเก่ง ปลาคอยก็ได้หั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้เอาเชื้อหม้อก่อน เผาเอ็ดเผาแล้วผาดังแตะตึมๆอยู่เนาะเอาเชื้อหม้อก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าตัวเสียงผาดังก็ดังอะไรเนาะ โคตรเลยเสียงผาดังก็แกงที่ผักตำลิ่งพี่น้องเอ้ยเอาปลาเชื้อหม้อแล้วเดี๋ยวค่อยก็จะได้ชมผักตำลิ่งเนี่ยเอาข้านอ่อนมันพี่น้องแก้กับปะ มันกำลิ่งกับลายอยู่พี่น้องมันขึ้นมันขึ้นชูงแล้วมันเอาไม่ได้ เอาได้เดียวนึง เด็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะจะได้ล้างน้ำมันเชื่อมอก่อน สาวเอ็ดพี่น้องเอ้ยไผ่กระดับที่นี่มาไหมนะ พ่นมีโต๊ะกับไผ่ดับ ใครได้แต่พักตำลิงล้างน้ำเดียวก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่แต่ปลายไม้พวก มันมีฮัทแล้วเชื่อมอก่อน แม่แต่น้อยก็จะได้ตำเจียวเชื่อแกงก็พี่น้องเอ้ย กินข้าวมีเชฟแล้ว ไผ่ดับอีละ ปีนไปปีนมาอยู่ไผ่นี่ก็โพดแล้วเนาะ เป็นปีนมาอยู่ไผ่กะ เออพี่ลึกแล้วไผ่ไอ้นี่ ฮาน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  มาอยู่พี่บังลาอยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่ โอ้ยขึ้นมากะเนี่ยอยู่เฮิรนอยู่ตารางก็เยอะดีอยู่เอ็ดกินเอ็ดอยู่มันนี่กะสีฟ้าๆหน่อยหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้กะ แจ่วค่อยก็ได้ตำแล้วนะค่อยสิได้เอาเชี่ยวหม้อก่อน ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว คิดห้าวพี่น้อง ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยพี่น้องค้างหม้อก่อนมีไผ่ลูกแล้วพี่น้องค้างหม้อก่อน เป็นแต่ชุกไว้อยู่ดอกไผ่ก็ได้ พอได้ค้างไปสักพักหนึ่งก็ได้มาเบิ่งหม้อแกงปลาเขาก่อนพี่น้อง พุดพี่น้องกำลังเริ่มพุดนะ โอ้สีดาแต่มาคิดห้าพี่น้องไปแซ่บเด้อกินห้าไผ่กระดับอีแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาเบิ่งหม้อแกงปลาอันของแม่ตาน้อยกะ เริ่มอันนั้นแล้วพี่น้องเริ่มชุกละ เดี๋ยวรออีกจังหน่อยพี่น้องเอ้ยค่อยก็จะได้ปรุงหากินข้าวแล้ววันนี้นะกิโลกับบริโคแล้วพี่น้องเอ้ยไปโคมื้อเช้าเพราะว่าไผ่ดับดุเลยนะ ดับมีละไผ่นะวันนี้ยันแล้วเลยอยู่คอยว่ายันมาอีไผ่นี่แกงปลาก็ได้ชุกแล้วพี่น้องเอ้ยชิมปรุงก่อนโอ้ยไผ่กระดับระบาดนี่ตายแล้ว
พวกน้อยมันไปทางเรื่อง
ปรุงก่อนพี่น้อง
พวกน้อยของชาติ
แกงค่อยการได้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไผ่กระดับมือค่อย <laughs> มือก็มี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 เบิ้งจับถ้วยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้ตักแกงหากินข้าวกันมานี่นะ ตัวปลาเกล็ดเล็บจำพี่น้อง มีแต่กลาง กลางหลายอีหลี อือหือ มีแต่กลางกับกลางเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กลางอันนี้เนาะ หมายแล้ว ปิดเปิดปิดเปิดอยู่ไผ่นี่ก็ได้โอ้ยว่าละมากมาว่าระดับก็มีดับเนาะไผ่กระดับปิดเปิดปิดเปิดอยู่พี่น้องเอ้ยว่ารับเลยก็บ่รับโอ้ยจะแม่นหยะจ้าเนาะ พลนี่กระตกกระตกหยะตกจ้า ตกกระตกเราไปเลย ไปดังลืมๆเนี่ย ทำไมพี่น้องมาข้าวแม่ตอนนั้นมา จะอยู่ในกินข้าวไม่นี่กะบ่ได้เฮอเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการเพราะกระไผ่ดับนะแกงปลาชื่อผักพี่น้องเอ้ยยังอยู่ในกินข้าวกะ
ล้างมือไปล้างมือ
แกงปลาเกล็ด
โอ้ยโอ้ยหัวเข้านะเนาะ
มาล้างมือ
กินข้าวข้าวนอนไผ่ดับไผ่ดับ มาเจอเลย บอกกินข้าวเป็นกันอึ้ง อืม อืม หามาบอกแปลกๆอ่ะฮะ อืม
ไปเล่นแค่ความ เออ
อืม ทำไปเลยกลางหาฮะ
พ่อพ่อพ่อ
อืม
เรื่องกันอื่นบอกเรื่องเรื่องกันอื่น
อ่าแต่พี่น้องฝนตกแล้วนี่นะตกบางแห้งนึงนะ น่ะข้าเจ้าก็ไปอาบน้ำนะน้ำเป็นต้นก็เต็ม รถอยู่
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย พอผลได้ตกแล้วก็บ่คำเพิ่นไปการอึ่งนะ ไปการอึ่งแล้วก็ ไปกันพอป่า พอใหญ่ อยู่ภายในเงินพี่น้องเอ้ยมันหึ่นนะ ใหญ่ก็ใหญ่อีหลีพี่น้อง คุณนะ ไอ้เหี้ยวะนะอึ่งก็ได้พี่น้อง อึ่งก็ได้อัน ในเดียวนึงนะ อึ่งแล้วก็กระตันพร้อม ไปบ่คำเพิ่นไปพร้อมฝนตกนะพี่น้อง
แม่ตาน้อยจ้ะได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้นะคลิปหน้าโอกาสหน้าก็พบกันใหม่ ฝนกระตกนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็ขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย